สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะอยู่กับผมคิมจังนะครับกับการเปิดแพ็คจากทางบ้านนะครับวันนี้ก็เป็นของน้องฮิมารินั่นเองนะครับเคยส่งมาบ่อยเหมือนกันนะ วันนี้ส่งมา สองพัน รูบี้บวกโคอี้เอสครับแน่นอนครับคงอยากได้ใครกับกล้าหาญเป็นแน่แท้นะครับ ก็ไปสำรวจตัวกันหน่อยนะครับ line up player นะครับผ่านอะไรบ้างเอาอีกแล้วเพื่อนอีกแล้วนะฮะคิดดูคร่าวๆมาแล้วนะครับก็แน่นอนครับเป็น แน่นอนจะเป็นกล้าหาญตอนนี้สามสองก็คายสามสิบนะครับที่อยากได้นะ ลองมาอาจจะเป็นอาริเซียนะอาริเซียสามสี่นะครับนอกนั้นเนี่ยก็น่าจะสี่สิบ up หมดแล้วนะครับสำหรับพวกตัวพิเศษนะฮะยกเว้นคาม่าแล้วก็ลิโป้นะ ลิงก็ไม่เต็มเหรอ <laughs> เอาเรื่องนะลิงไม่เต็มเนี่ยนะฮะ โอเคฮะมีอะไรให้เราเปิดเล่นกันก่อนไหมเราจะซัดกันแปดแพ็ครวดเลยนะ เออยังไม่มีนะฮะโอเค มาครับแปดแพ็ครวดนะฮะขอสองให้น้องฮิมาริกันหน่อยนะครับไปครับแพ็คแรกครับ โอ้ เอส ด้วยแล้ววันนี้นะเออเรียกว่าไฮไลท์อยู่ที่โค เอส ด้วยนะครับ สองพัน เนี่ยขอสักแสงสองแสงก่อนนะครับก่อนไปลุ้นโค เอส นะ สองพัน บวกโค เอส ถ้าได้กล้าหาญหรือคายหนึ่งตัวจบเลยนะครับจบเลยนะฮะ ไม่ต้องไปลุ้นกันให้มากมาย อือ ถ้าเกินนั้นก็ไม่ว่ากันนะฮะโคโค่มาฮะ นี่ไงสี่จักรพรรดิคายตัวปลอมนะครับแม่งมาทุกคลิปนะห้าดาวด้วยนะ เรียกว่า ขาวเชียวนะฮะห้าดาวนี่แก่แล้วนะฮะ โอ้โหอีกสามแพ็คครับ อีกสามใบอีกสามแพ็คแหมแพ็คสองจ้ะ โอ้โหพี่หมีพี่หมีแม่งมาตลอดสามดาวสี่ดาว พี่หมีเพื่อนรัก นอกจากพี่ลิงก็มีพี่หมีนี่แหละที่อยู่เป็นเพื่อนเรามาตลอด แพ็คสามครับ อือหือโอ้โหคายแม่งมาทุกแพ็ค เออหืองูโอ้โหเจ๊กตอนนี้เป็นเลดคายนะครับลืมบอกนะฮะ แพ็คสี่ครับ เลดคายไงจะใครล่ะ ครึ่งทางนะ ครึ่งทางนะโอ้พี่หมีอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวแพ็คหน้าแม่งที่คายมาอีกเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู แพ็คห้าครับ ดูดูเดี๋ยวดูรอบนี้พี่คายแม่งมาอีก โอ้ยมาให้ใจชื้นหน่อยได้ไหมอย่าให้ไปลุ้นกล่องเอสเยี่ยวเหนียวนะครับ แพ็คที่หกครับ อือหือสามใบล้วนๆยังไงยังไง พี่หมีมาอีกแล้วคายมาบ้างดิวะ คายแล้ววะเฮ้ย คายแล้วเฮ้ย เอออีกสองแพ็คแล้วนะ สักแผงก่อนดิสักแผงก่อนดิ เออห้าใบเว้ยเอ้ย เอาเว้ยเอ้ย อืม ไปส่งจดหมายที่อื่น อืมหมอผงหมอผีอะไร อ๋อขอคายได้โปรดขอกล้าหาญก็ได้ ขอธาตุก่อน เฮ้ยธาตุไฟ ธาตุไฟลิปโป้มืดสี่จักรพรรดิไม่มีมีแทโอครับถ้าจะหลุดมานะ เรียบร้อย yes อู้ฟูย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 โวออสัต yeah ไป มาแล้วฮะหนึ่งคายเราปิดจ็อบแล้วฮะถือว่าโอเคแล้วกล่อง S ขอเป็น แสงที่ได้ใช้งาน ถือว่าผ่านแล้วนะฮะคลิปนี้นะฮะ คลิปนี้ถือว่าผ่านแล้วนะครับ เพราะว่าคายมันออกยากจริงๆ โอเคฮะไปครับโคอีเอสครับผมเอ่อสำหรับคนที่ไม่รู้โคอีเอสมีอะไรนะครับหรือไม่ได้สังเกตนะ ก็แน่นอนนะจะเป็นจะมีกล้าหาญด้วยไม่เหมือนกล่อง A นะครับเช่นเดียวกับคายด้วยนะครับ แล้วก็เซเว่นไนท์ต่างๆนะครับอุปกรณ์เนี่ยจะเฮี้ยมากนะครับขอแบบ ขอรอดๆหน่อยแล้วกันนะ เอ่อ กล้าหาญใช่ไหมคายมาแล้วขอกล้าหาญบ้างนะครับเราจะกดที่กอไก่นะ สูตรเดิมนะครับเราจะนับแปดทีนะครับแล้วก็กดที่กอไก่ตรงคำว่ากล่องนะครับ กล่องกล้าหาญนะครับหนึ่งครับผม สองฮะ สามฮะ สี่จ้ะ ห้า หก เจ็ดและ แปดกด
Who dares to challenge me?
เออ ก็ คุ้มตรงคายฮะโป้ของแถมแล้วกันนะครับยังไงก็วันนี้ดีใจกับน้องฮิมาริด้วยครับในที่สุดก็ทำสำเร็จแล้วนะครับ ก็เอาคายสามสองไปใส่เจมนะฮะลองใช้ได้นะครับแหมสูตรเอา คายขึ้นหน้าแรกใช้ได้
The only means to survive
นะครับ
is to kill.
ใส่มิมิกเหมือนผมด้วยนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะขอบคุณด้วยนะครับฝากกดไลค์ subscribe นะฮะคิดเห็นประการใดคิดว่าคุ้มเหมือนผมไหมหรือว่าคิดว่าไม่คุ้มแม่งกากอะไรก็ว่าไปนะครับพิมพ์มาแล้วกันนะครับอย่าหยาบไม่ว่ากันครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ผมกับน้องฮิมาริสวัสดีครับ
The only means to survive is to kill.